แล้วเสื้อเหลืองท่านรองประธานมา
สวัสดีครับวันนี้ ศูนย์เพาะเลี้ยงชายฝั่งจังหวัดสงขลา กรมประมงก็ ท่าน
ผู้ช่วย ท่านหรือที่มาเร็ว
มา ร่วมกันปล่อยกุ้งกุลาดำจำนวน 800,000 ตัวลงในทะเลสาบสงขลานะครับ โอเค แอบครับพี่เดี๋ยวผมแอบถือในนี้อันนึงแอบถืออันนึงขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวผมไปเรียนก็ได้ ครับ นี่เต็มหมดเลยหลังรถ
เราจะ
กระบะ
ถ่ายรูปตรงนี้ไหมปล่อยไหมเราไม่ลงไปกับเรือเนี่ยตรงริมเนี่ย
ครับ
แต่ตรงนู้นก็จะสวยนะตรงนู้นมันจะมีสะพานลงไปเลยตรงใต้ต้นมะขาม
อันนี้หมู่ 4 ตำบลเกาะยอนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ ลูกกุ้งพี่ตี <laughs> นี่ลูกกุ้งกุลาดำ พี่น้องอันนี้ประธานกลุ่มรักเกาะยอหมู่ 4ครับอันนี้พี่สวัสดีครับพี่
เลยครับ
นี่อันนี้ทนายของกลุ่มหมู่สี่ค่ะ อันนี้อบตหมู่สี่
<laughs> ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่เก๋ นี่ครับ เดี๋ยวผมไปช่วยเขาแบกถุงก่อนนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ
เสียม อันนี้ก็เรียกไซ